ให้เป็น2ทำตามไปทีละจ้อยทีละจ้อย
อุ้ย stream แล้วอ่ะ stream มา
แม็ก แม็ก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 อะไรแม็กวะไอ้เหี้ย ไม่น่าใช่อันนี้ ไม่น่าใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้แล้วแม็กเหี้ยอะไรวะ ไม่มีเหี้ยอะไรให้กูแม็กแล้วเนี่ย slow งั้นเราต้องใช้อันไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยว ไปดูใหม่ดิ มันไม่เหมือนกับของเขาอ่ะ ของน้องมันมีอะไรมากกว่านั้น แล้วน้องต้องปรับอะไรอ่ะ GPU คืออะไร Max
โอ
งั้นเราต้องใช้อันไหนอ่ะนี้
อัน
HQ
ไปดูเสียงตัวเองค่ะ
เดี๋ยว ไปดูใหม่ดิ HQ อันนี้
ทีมครั้งแรกไม่รู้ว่า
ปล่อยให้มันเป็นไป
ทีมครั้งแรกมัน
แล้วก็ ไม่ต้องปรับแล้วมั้งตามนี้เลย งั้นเราต้องใช้อันไหนอ่ะ อันนี้ HQ
ไปดูเสียงตัวเองค่ะ
เดี๋ยว ไปดูใหม่อ่ะเดี๋ยว apply Q ตึ๊ดอ่ะอันนี้แล้วก็ไปที่วิดีโอ
ให้ วิดีโอ
แล้วไงต่อ
ทีมครั้งแรกไม่รู้ว่า
ปล่อยให้มันเป็นไป
ทีมครั้งแรกมัน
แล้วก็1920 กับ 192ตามนี้เลย
ไม่ต้อง แล้วมั้ง งั้นเราต้องใช้อันไหนอ่ะเรียบร้อย
920 192อันนี้ HQ
ไปดูเสียงตัวเองค่ะ
เดี๋ยว ไปดู
หนึ่งนะ
Downscale 36 Simple มันไม่ขึ้นให้กู แล้วมันไม่ขึ้นให้กูกูต้องทำอะไร
ต้องนึกถึงเราทุกครา
ยังไง ไปดู
ว่ามันไม่
No downscale คืออะไร
ต้อง ไม่คิดถึงกัน
แล้วประเด็นคือไอ้เหี้ยพีมันไปปรับ
Downscale 36 Simple
ก่อนหน้านี้แล้ว
ตอบอะไรอ่ะ
เดี๋ยว มันปรับไม่ได้อะ
อยากให้ทุกคนนิดนึงนะครับ
Facebook ไม่ Stream Facebook อันนี้ Stream Key คือไม่ต้องหรอก Output อันนี้เมื่อกี้ปรับไปแล้ว มันปรับได้หรือเปล่า อันนี้ปรับไปแล้ว อืม อันนี้คืออะไรอ่ะ กูต้องมานั่งแปลภาษาเหรอ กดไปก่อนแล้วกัน
คนอกหัก พี่เดี๋ยวพี่ส่งลิงก์มาให้
ลิงก์อะไรอ่ะ
ลิงก์ ที่พี่ อันนั้น stream อยู่บน YouTube
โอเค
ไม่อยากไปดูเลย
Audio
จะมีใครมาดูไหมตอนนี้น่าจะหลับกันหมดแล้วแหละ
อันนี้มันปรับไม่ได้
อยากจะ รัก
แล้วเขาบอกว่าให้มาตรงนี้ แล้วไงต่อ
ต้องลำบาก จะมีอะไรไม่คิดถึงกัน
Is capture
ทำไรเนี่ย เข้ามาดูแล้วเราก็ไปเลยอ่ะ
GSP capture แล้วก็กดโอเคไปเลย โอเคไปเลยแล้วยังไงต่อ ใช่ ไม่เดี๋ยวพี่แล้วผมจะเอาไปเชื่อมยังไง อ่า
มาเข้ามาดูแล้วเหรอ
อ่า แป๊บนึงนะน้องกำลังดูของน้องอยู่
อันนี้ ใครก็มาดูนะฮะ อันนี้ไลฟ์สดโง่ๆ ไลฟ์สดโง่ๆไม่มีอะไรทำ เน็ตไม่โหลดด้วยตึงวะล่ะ
อ่าฮะ อ่า
มันนั่งไม่คิดถึงกัน บอกตัวเองว่าเรา ต้องลืมเรื่องราวที่ผ่าน แม้ว่ามันทรมาน
เดี๋ยวๆโอเค แล้วไงต่อ ฟันเฟืองอันไหนวะ อืม
เห็นไหมน่ะ
ฟันเฟืองทำไมกูไม่เจอฟันเฟืองวะ ฟันเฟืองไหนวะ
สงสารวาย
ทำไมกูไม่เจอฟันเฟืองวะขยายดิ ไม่เจอฟันเฟือง ฟันเฟืองอยู่ไหนเล่า อ๋อฟันเฟืองอยู่นี่
อยู่ในใจเสมอ
ใช่อันนี้ปะวะ เฮ้ย ฟันเฟืองไหนอ่ะ
<laughs> จะรอดไหมเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวดูก่อน อ่ะ property อ่ะไปที่ property อ่ะดูดิกูมี property ไหมวะ property นี่ไง แล้วก็ไปเลือกไมค์เราเป็น USB อันนี้ อ่ะใช่ถูกแล้ว แล้วกูก็กดโอเคไปเลยไม่ต้องดู อ่า
อันนี้ระหว่างรอแล้วก็ฟังเพลงรอฮะ
รอน้องแป๊บนึง
<laughs> ฟังเพลงฟังเพลงฟังเพลงรอ
ส่งมาให้น้องในไหน
ใน Facebook
ในเฟซ เฮ้ยแล้วกูเข้าเฟซทำไมเดี๋ยวกูไม่เข้า Messenger ล่ะโอ๊ะ
What the fuck
ไม่ขึ้นนะ
เจอเธอครั้งแรกพี่ก็อยากไปขอคุณแม่
เออ
ถูกใจเธอเป็นคนแรกในพูดจริงนะไม่ได้แกล้งจะจัดดอกไม้ให้ช่อหนึ่งแล้วเอาใจเธอมาแลกถ้าเธอตอบ
อ่าฮะ กูต้องสร้างเพจเหรอ
ใช่เออเออใช่ใช่ลืมไปว่า
มาว่าไม่ฉันบอกเลยว่าคงจะแย่ถ้าเธอตอบมาว่าได้ขออะไรพี่ก็จะให้ถ้าเธอถามมาว่าชอบรอพี่ก็จะตอบว่าใช่
โอเค อ่ะมาเรามาสร้างเพจกัน อะไรวะเนี่ย สร้างเพจยังไงอะ
ยังไงก็พร้อมดูแลเธอ
What the fuck
every day every night น้องขอดีต่อใจ
สร้างเพจไงวะลืม
น้องทำพี่ละลายยิ้มให้พี่ทำไมทำอยากเข้าไปตีสนิทแม้
กดไปตรงไอ้ เล่นในคอมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เธอนั้นสอนอังกฤษ
น่าจะ
อ่านไม่
ไปตรง
ไปตรงจุด
จำยังไม่จำและแค่มีชื่อูว่าฟิสิกส์การบ้านก็ยังไม่เสร็จ
จุดสาม เมน แล้วก็กดคำว่าเพจ
ก็วนก็ไว้ทางจิต
ชื่อเพจ
ก็เพราะว่าเธอยังเด็กเลยไม่
เจ้าหมู
นี่เจ้า
เข้าไปจีบ เฝ้ามองดูเธอที่โรงเรียนทุกวัน ก็ไม่ได้อยากให้เธอทุกข์ใจไม่อยากจะยอมพูดมาจีบเธอทุกคน
เจ้าหมูครับ ครับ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 
เราคงต้องเป็นคนที่ลุกไปเพราะอยากจะจุบเธอพี่จะยอมทุกทาง
เคอยู่ไหนเหรอ
เอาเป็น
เจ้า
บีบีบี
ว่าพี่ชอบหนูนะรู้กัน พี่ก็อยากที่จะคุยกับน้องกุ๊กจังถึงไม่น่าพี่จะโหดเธอเห็นแต่เด็กอนุบาลจะรักแค่เธอคนเดียวแล้วไม่มีใครจะบิดเบนน่ารักระดับเธอเพียงคะแนนได้10 เต็มถ้าได้จีบเธอต้องใช้เป็นพันแค่10ใบมันคงไม่หนักเกินเพราะเรามันคงในจิตใจไอจีเธอพี่
เจ้าหมูครับ หมวดหมู่ ไม่ใส่ได้ไหม ต้องระบุเหรอ ต้องหมวดหมู่อะไรอ่ะ
อะไรก็ได้แล้วแต่
ก็จะเข้าไปติดตาม จะบอกรักเธอวันหนึ่งให้มากกว่า10คำตอนนี้ยังทำไม่ได้เพราะเราไม่ค่อยสนิท
พิมพ์ไปอะไรก็ได้
อะไรก็ได้
กันก็เลยได้แค่นั่งส่องและทำได้เพียงแค่ติดตามอยากเข้าไปตีสนิท
ไอ้คำนั้นอ่ะ
ไหนอ่ะพี่ไม่พี่ส่งมาให้น้องน้องไม่เห็นมันเด้งข้อความเข้ามาเลย
แม้เธอนั้นสอนอังกฤษ อ่านไม่จำยังไม่จำและแค่มีชื่อว่าฟิสิกส์
อ้าว
ส่งไม่มาเหรอ
การบ้านก็ยังไม่เสร็จ
ที่ส่งไปอีกเฟซหนึ่งอะ
คนละเฟ
ก็วนก็ไว้ทางจิต
ซเลย
ก็เพราะว่าเธอยังเด็กเลยไม่เข้าไปจ
<laughs> ส่งเฟซสำรองน้องมาหน่อย
โอีเคได้
บ เจอเธอครั้งแรกพี่ก็อยากไปขอ
เออส่งเฟซเจ้าหมูมา
ถัดไปฮะ
คุณแม่ ถูกใจเธอเป็นคนแรกในพูดจริงนะไม่ได้แกล้ง
เอ่อต้องระบุ
จะจัดดอกไม้ให้ช่อหนึ่งแล้วเอาใจเธอมาแลก
อะไรอ่ะ
ถ้าเธอตอบมาว่าไม่ ฉันบอกเลยว่าคงจะแย่
อ๋อ
ถ้าเธอตอบมาว่าได้ขออะไรพี่ก็จะให้
มันต้องเป็นบันเทิงปะ
ถ้าเธอถามมาว่าชอบรอพี่ก็จะตอบว่าใช่ ยังไงก็พร้อมดูแลเธอ every day every night น้องขอดีต่อใจ
ไม่ใช่บันเทิง เหรอ
น้องทำพี่ละลาย ยิ้มให้พี่ทำไมทำก็เผื่อวันไหนเธอเข้ามามอง
สตูดิโอมันต้องเป็นอะไรอะสตูดิโอเล่น
ใจดวงนี้จะยอมเป็นที่สองที่ติดที่เงินมันยังไม่พอไม่พอ
ที่อะไรวะเนี่ย น้องต้องเป็นสตู
ฮะ
ใจทั้งใจผมยกให้คุณเกินทั้งคืนยัง
สตรีม มันต้องเป็นอะไรอ่ะ ต้องเป็นหมวดหมู่อหย่างอ่ะ
ใจเย็นๆ หมวดหมู่เกมไหมมีหรือมีหมวดหมู่เกมด้วยวะ วายต้องแชร์
นี่ไงเกมเมอร์
ไม่ให้พี่ดูอ่ะพี่ก็ ไม่เห็นภาพไม่รู้จะอธิบายยังไง
อ่ะเดี๋ยวน้องแชร์ให้ดู
จัดไปให้โม
แชร์แชร์แชร์หน้าจอ แชร์หน้าจอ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 
จ๋อ
<laughs> โอเคเห็นยัง
หนุ่ย
อธิบายไม่ระบุก็ได้อะงั้นกูไม่ระบุ รูปไม่มีรูปด้วยไอ้สัตว์
เอ่อ อ้าว
เอา
สร้างเพจเลย
แล้วยังไง
<laughs>
สร้างเลย
ใช่
ไม่ใส่รูปเหรอ
ไม่ต้องใส่เดี๋ยวค่อยใส่ที่หลัง
สร้างเพจ
อืม
อันนี้คือ เว็บไซต์ติดต่อ
ติดต่อ ไม่มีก็ไม่ต้องระบุ
เบอร์โทรศัพท์ ไม่ใส่
ไม่ใส่
อีเมล
ถัดไปเลยก็ได้ ถ้ายังไม่ใส่ตอนนี้
อ่ะ ถัดไป นี่ไงเพิ่มรูปโปรไฟล์
โอ้ เซบู
รูปโปรไฟล์เอารูป เอา โอ้โหแล้วดูแต่ละรูปนะ
สงสารเขา
รูปไอ้หมูดีๆไม่มีเลยเดี๋ยว เออ ดาวน์โหลด เดสก์ท็อป ไอ้หมูขออนุญาตไปเอารูปแป๊บ
จัดไปนะตอนนี้เจ้าหมูรอ
รูปเจ้าหมูขายพวงมาลัยจ้า
ขอ
เดี๋ยวดูรูปตัวเองก่อนมีรูปดีๆบ้างไหมวะ อ่ะเอาไม่เคยถ่ายรูปตัวเองไว้ด้วย เอารูปตัวเองขายพวงมาลัยนี่แหละ
อ้าว ขายพวงมาลัย
แคปจากหน้าจอ ตัวเอง ที่ไอ้หมู ก็
ลืมไปว่า ติดนี่หว่า
ฮะ
จะโดนลิขสิทธิ์ป่ะเนี่ย
มีแล้วเหรอ
หรือว่า YouTube มีลิขสิทธิ์ไอ้เหี้ยเปิดเพลงมั่วซั่วเดี๋ยวโดน
อ๋อ ไหน เชีย โอเค
ลืมไปไม่ได้ไลฟ์ใน TikTok
เอ้า หมูมีอีกโอ้ เจ้าหมู เออ อ่ะแล้วก็ไปที่เฟซแล้วก็ไปที่ไอ้หมู รีสักหนึ่งที ชึบ เปิดมาแล้วไปที่เจ้าหมู อ้าวเจ้าหมูไม่มีรูปไอ้สัสเอ้ย ภาพไม่เข้าเหรอ ไปดูที่ดาวน์โหลดเหรอ ไหนอ่ะทำไมไม่มีรูปเจ้าหมู นี่ก็มี
เห็น
ทำไมในนี้ไม่ขึ้น ไปที่ดาวน์โหลดเดสก์ท็อปทางลัด ไปที่ไอหมู อ้าว ไม่มีรูปไอหมู แล้วกูจะทำยังไง
เอา
โอเค มีอีกวิธีหนึ่ง ไปที่ Google
เจาะ
แล้วพิมพ์ว่า หมู
หมูอุดอุด
น้อย
<laughs>
นี่ แล้วเมื่อเราเจอหมูน้อย เราก็จะเจอรูปหมูเยอะแยะเลย
เข้าไปก็เจอแต่รูปหมู
เอาหมูไหนดีอ่ะ น่ารักทุกหมูเลย ไอ้เจ็บตา หมูไหนดี หมูไหนดี หมูไหนดีนะ
ดีนะ
หมูหมู หมู
ซ้อมไปเดี๋ยวเขาไปหมดฝึกซ้อมแบบลองเซิร์งดูก่อน
โอเค ไปซ้อมรอก่อนเลย น่าจะนาน พรุ่งนี้พี่มีงานหรือเปล่า
ดูก่อนนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ขอใช้รูป
อาจจะมีแหละ อืม
บันทึกอีกรูปเป็น
ความภาพเป็น สูงมากนะ หนักหน่วงนะ
ได้ไหมน้อ สิได้บ่น้อ ถ้าบ่ได้หมูสิบ่เอาแล้วเด้ เอา ไปที่รูปภาพ มันไม่ได้ นั้นไอหมูเอารูปนี้
เป็น
ฮ่า มันไม่ได้อ่ะ และไม่มีรูปตัวเองรูปเดียวด้วย
ดูก่อนว่า stream lag
นี่ บันทึก
stream lag นะ ทีมดึกก็อย่าว่ากันนะทุกคน stream ดึกก็อย่าว่ากันนะ
อ่ะเอออย่างนี้ก็อย่างนี้วะ หมูท้อเละ
มีคนท้อ
พื้นหลังยังไม่ต้องมีช่างหัวแม่งเดี๋ยวค่อยว่ากันถัดไป
มีคนท้อแล้วหนึ่ง
เบอร์โทรศัพท์WhatsApp เพจของคุณคืออะไรอ่ะ ต้องเลื่อนหาด้วย ไทยอยู่ไหน ลาเธอได้สักที ลาก่อน
ลา ก็
ขอให้โชคดี
ให้โชคดี ชาติอย่างจำ
ฉัน ยัง อะไรไม่มีใครวะ
ยังจำได้
อ๋อฉันยังจำได้อยู่เลย
ฉันอย่าง
ที่ เคย ผ่านมาด้วยกัน ในตอน
ไม่
นี้ ยัง stream อยู่ใช่บ่
ใช่แล้ว
ทำไมน้องเห็นมัน
กระตุกไหมอ่ะ
น้องเห็นพี่เฉยๆอะ แป๊บหนึ่งรอก่อน มันช้ากว่าที่เป็นจริง กระตุก
กระตุกมากเลย
อืมพอได้อยู่ ไม่ไงเจอแล้วทาง เอ้ย WhatsApp นี่คืออะไรอ่ะ
ดีๆแต่วัดแอป
WhatsApp หมายถึงอะไรอ่ะมันบอกว่า เชื่อมต่อ WhatsApp กับเพจเนี่ยพี่คุณเนมดูให้น้องหน่อย น้องแชร์จออยู่เห็นปะ
วัดแอปวัดแอป อ๋อวัดแอปมันเป็นไอ อันนั้นน่ะ แอป
ไม่ต้องใช่ไหม
ไม่ต้องว่ามันเป็นแอปไอ ต่างชาติมั้งต่างชาติเขาใช้กัน
เชิญเพื่อน เชิญแม่งให้หมด เชิญ